อยากกินตำบักหุ่ง
มาสิพามาตำบักหุ่งบักหอยบัดทีนี้ผักกระเฉดหน่อไม้บักหอยส้นตีนไก่เตรียมไว้ เออ แนวใดสิใส่ครกตำพริกขึ้นกระเทียมขึ้น มีหยังก็หยุมใส่โลดบักถั่วบักเอ่อนั่น เออ บักเขือเลนบักกอกบักนาว ห่าละปาดห่าละบีบใส่โลดเป็นหยัง ว่าแต่อย่าปาดมือเจ้าของลงเป็นพอ น้ำปลาแดกแซ่บลืมตายจกลงไปสองบ่วง เออ ตำให้มันแตกแตกสิเข้ากันหยุมบักหุ่งลงบัดทีนี้ อยากได้น้อยได้หลายใส่ลงโลดเทเบิ่งลงเบิดครกเบิดถังเบิดกะละมังนั่น เออ ตำให้มันสิคือคือเจาะเจาะเจาะให้น้ำมันแตก โอ้ย น้ำลายไหลเดะข้าวปุ้นสองติ้วหยุมลงไปส้นตีนไก่โจน เออ อย่าลืมกระดูกหลายคือหยังแม่ค้าก็ได้ โคเลโคเลพอจักหน่อย เรียบร้อยเทลงถาด เจิดลงเข้าป่าพู้น โฮ้ย ผักกระเฉดใส่แค่นี้ก็เรียบร้อย
หืมบ่กินน้ำดอก